มาแบบเซอร์ไพรส์เลยครับสำหรับ Mercedes-Benz E-Class โฉมใหม่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ในงานบางกอก International Motor Show Mercedes-Benz ประเทศไทยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะ ว่าจะมีโฉมใหม่ของ E-Class มาเปิดตัว เปิดตัวประกาศราคาด้วยครับ ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล อี สองสองศูนย์ ดี แล้วก็รุ่น Plug-in Hybrid อี สามห้าศูนย์ อี พอเป็นโฉมใหม่ Generation ที่ สิบ รุ่น Plug-in Hybrid ที่ทำตลาดในไทย เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนชื่อรุ่นนะครับ จาก อี สามร้อย อี ในโฉมเก่า มาเป็น อี สามห้าศูนย์ อี ในตัวปัจจุบันเนี่ยครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อรุ่นหรือว่าเปลี่ยนแค่ตัวเลขอย่างเดียว ตัวระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid เขาก็พัฒนาขึ้นด้วยนะครับกำลังในภาพรวมของระบบ Plug-in Hybrid นะครับใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า แม้ว่าประสิทธิผลโดยรวมจะลดลงนะครับ ทั้งแรงม้าและก็แรงบิด แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาคือระยะทางวิ่งในโหมด อี วี ตัวนี้ครับใช้ชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวถ้าไฟเต็มนะครับ สามารถวิ่งในโหมด อี วี ได้ระยะทางถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้ว E-Class โฉมใหม่คันนี้ จริงๆ ตัวนี้เป็นการนำเข้า เอามาเปิดตัวเอามาโชว์เฉยๆ แต่ Mercedes-Benz ประเทศไทยเขามีแผนขึ้นลายประกอบที่โรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์ที่สำโรงสมุทรปราการนี่เองครับ จองวันนี้ครับ รถน่าจะพร้อมส่งมอบช่วงครึ่งปีหลัง อย่างเร็วเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมนะครับ ราคาน่าสนใจมาก ๆ ถ้าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid อี สามห้าศูนย์ อี อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ถ้ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซล อี สองสองศูนย์ ดี อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แล้วดูครับ รูปลักษณ์เฟี้ยวๆแบบนี้เลย ตัวถังเนี่ยใหญ่ขึ้นทุกมิตินะครับ ทั้งกว้างยาวสูง แล้วพอเป็นโฉมใหม่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ในรุ่น Plug-in Hybrid ใช้ล้ออลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วด้วย ถ้าเทียบกับโฉมเดิม หรือถ้าเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยใช้แค่ล้ออลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ไฟได้ตัวแพงสุด ท็อปสุดมาเลยนะครับ Digital Light นี่แล้วของใหม่ของ Mercedes-Benz ของ E-Class ครับ ได้ไฟเรืองแสงที่กระจังหน้ามาด้วยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ star pattern ดาวล้านดวง แล้วก็โลโก้ดาวใหญ่ ๆ อยู่ตรงกลาง ดาวเต็มไปหมดครับ บนฝากระโปรงหน้ากระจัง แล้วก็ดาวเล็กๆ ตรงกระจังนี่ครับ แล้วใครจองล็อตแรก สี่ร้อย คันของ E-Class โฉมใหม่เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันเพิ่มเติมมาก็คือประตูดูดแบบ Soft Close นะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ E-Class ครับ รุ่นไหนรุ่นนั้น Generation ไหน Generation นั้นเลย ก็คือการนั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลัง สะดวกสบายสุดๆ พื้นที่เหลือประมาณหนึ่ง ให้ช่องแอร์มาแบบเต็มๆเลยนะครับ ทั้งตรงเสา B pillar แล้วก็ช่องแอร์ตรงคอนโซลกลางด้านหลัง ปรับเลือกรูปแบบแล้วก็อุณหภูมิได้เอง ได้หลังคาแก้วมาด้วยแบ่งเป็นโซนด้านหน้าโซนด้านหลัง ซึ่งแอร์เนี่ยเป็นแบบ สี่ โซน แล้วก็เป็นตัวกรองแบบสุดยอดเลยมี HEPA ด้วยนะครับ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เรียกว่าเป็น Energizing Air Control ครับ เรื่องการแสดงผลนี่ก็โดดเด่นถ่ายทอดเทคโนโลยีกันมาจาก อี คิว เอส จาก S-Class ได้ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Multimedia System Super Screen ครับ แผงแดชบอร์ดหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยหน้าจอตั้งแต่ฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลย รวมถึงชุดเครื่องเสียงนะ ที่มากับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับจะได้ Burmester โฟร์ ดี Surround เลยครับ ก็ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปทดสอบ E-Class โฉมใหม่นะครับที่ออสเตรียมาแล้ว ก็การขับขี่นี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ พัฒนาขึ้นไปพอสมควรนะครับ แต่เรื่องปวดหัวของชาว Mercedes-Benz ของคนที่อยากได้ซีดาน mid-size เนี่ยนะครับตอนนี้รุ่นใหม่เปิดตัวแล้วรับจองแล้ว แต่ตัวเก่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม เนี่ยก็ยังมีขายอยู่ทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็รุ่น Plug-in Hybrid ขายในราคาเท่ากันด้วยที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ก็ไปลองชั่งน้ำหนักกันดูครับ จะเอาตัวเก่าหรือจะเอาตัวใหม่นะ ในงานบางกอก International Motor Show นอกจากไฮไลท์คือ E-Class โฉมใหม่แล้วครับ Mercedes-Benz ยังนำสุดยอด concept car จากเยอรมนีมาอวดโฉมด้วย รุ่นนี้ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกัน เฮ้ย ปล่อยผมออกไป ผมมานั่งทำอะไรตรงนี้ครับ
ยังไง อ่ะ เป็นไงครับ นี่ วี ไอ พี ที่สุดแล้วนะ
อ่ะ
ขนาดนักข่าวหลาย ๆ คนเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามานั่งในนี้เลยนะ ของเมืองนอกนะ
วันนี้ในงานบางกอก International Motor Show มีโอกาสดีครับ concept car รุ่นดังเป็น global model นะ รุ่นใหญ่เลยครับ Vision หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง นะครับ และวันนี้ได้มาคุยกับคุณอัดบุญยประสิทธิ์นะครับ ผู้บริหารของ Mercedes-Benz ประเทศไทย มายังไงก่อนพี่คันนี้เนี่ย
คือจริง ๆ แล้วต้องขอบคุณผู้บริหารของ Mercedes-Benz ประเทศไทย เพราะว่าผู้บริหารชุดนี้จริง ๆ แล้วเขาก็บอกว่าเขาให้ความสำคัญกับงานออโต้โชว์นะ
อืม ครับ
แล้วก็พอเขาเข้ามาเมืองไทยเขาอาจจะแบบ เฮ้ยออโต้โชว์ของ you มันคือขายรถกันอย่างเดียวเลยเหรอ
อืม
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงได้แบบ ไม่หาอะไรที่มันเป็น innovation เพราะบอกอ้าวเรามักจะพูดกับสื่อเสมอว่า เฮ้ย เมืองไทยเนี่ยเราลงทุนเรา invest เราทำโรงงาน เราทำโรงงานแบตเตอรี่
ครับ
ทำไมไม่งานโชว์แบบนี้ ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับโลกแหละบางกอก
อืม
International Motor Show เนี่ยทำไมไม่เอา concept car ลงมา ก็เลยลงความเห็นว่าเจ้าตัวนี้เอามา เพราะตอนแรกเนี่ยจะมาทั้งคันนี้ จะมาไอ้ Vision อี คิว เอ็กซ์ เอ็กซ์
ครับ
จะมาตัว Vision Maybach หก รวบรวมแล้วน่าจะพอๆกับค่าสร้างบูธก็เลยแบบเอามาสักคันละกัน
รุ่นดังๆทั้งนั้น
อ่ะ
คือบริษัทแม่เขาก็ support ระดับหนึ่งแหละแต่การนำรถ
เขา support
concept car เข้ามาแบบนี้ว่ากันตรงๆมันก็มีค่าใช้จ่ายแต่วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร Mercedes-Benz ประเทศไทยอยากให้คนไทยได้เห็นนวัตกรรมดีๆ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ แล้วไอ้คำว่า concept car เนี่ยคนจะพูดว่า concept car ของเบนซ์เนี่ยมันมีสอง layer
ครับ
Concept car ที่เป็นคอนเซปต์อย่างคอนเซปต์ จี แอล เอ
อืม
หรือคอนเซปต์ A-Class Coupe ก็กลายมาเป็นซี
ไอ้นั่นพร้อมขาย
แอล เอ
อ่า
มันคือเป็นคอนเซปต์เพราะมันพร้อมที่จะขายเป็น production car
ครับ
แต่ไอ้ Vision เนี่ย
อืม
มันคือเป็นรถซึ่งเป็นมันโชว์ vision จริงๆ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ทำเพื่อออกมาเป็น production car นั่นหมายความว่าเจ้าคันนี้จะไม่มีเห็นวิ่งในท้องถนน
แต่ประตูปีกนก สีเป็นแบบสีส้มสีทองแดงแบบนี้นะครับ
ครับครับ
ก็ยิบโยงมาจากตัว ซี หนึ่ง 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 เลยนะครับแต่เดี๋ยวนิดนึงครับพี่
ครับผม
อันนี้ผมลุกได้ยังฮะ
เอาแล้วแล้วแต่เลยครับ
รู้สึก
แล้วแต่เลยครับ
รู้สึกเมื่อย เดี๋ยวขออนุญาตลุกก่อนนะฮะ นี่วิธีลงเขาก็มีอยู่ครับ ขึ้นลงนี่ก็ต้องระวังนะ
เห็นไหม
คุณจงคุณแจกระเป๋าตังค์นี่ครับ แล้วก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
ครับ
ไหว้สักที
อันนี้ วายสักทีแล้วค่อย
ไหว้ที
ค่อยลงจากรถ
โอ้ยเป็นบุญแท้ๆนะครับ ก็ต้นแบบคันนี้อย่างที่คุณอัดบอกนะครับ อาจจะไม่ได้พัฒนาไปสู่ production car แต่เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย Mercedes-Benz เขาก็แย้มเป็นในๆแล้วว่าจะทำอะไรต่อไป อย่างเช่น คันนี้ อี วี
ครับ
มอเตอร์ สี่ ตัว In Wheel
ครับ
ของยาซ่า เราก็น่าจะได้เห็นกับ production car รุ่นอื่นๆของ อี วี Mercedes-Benz ไหมครับ
อืม ไม่รู้สิ เรื่องนี้เราก็บอกไม่ได้นะ
ครับ
บอกไม่ได้เป็นอุบเพราะมันเป็นความลับของบริษัท อ๋อบอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้จริงๆว่ามันจะมาหรือเปล่า
Confidential มาก
ได้คันนี้มาผมว่าก็ถือว่าถือว่าเป็นสีสันแล้วล่ะ
อืมจริง
แล้วมันก็ผมว่ามันมันดีนะมันมันยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ของเมืองเราด้วย เพราะว่าเอาเบนซ์เอาเข้ามาแล้ว ผมแล้วเบนซ์ไม่ได้เป็นเจ้าแรกที่เอาพวกนี้เข้ามา
ครับ
แล้วผมเห็นยี่ห้อของเกาหลีของจีนของญี่ปุ่นก็เอาคอนเซ็ปต์มา ผมว่าเอามาอย่างนี้จริงๆ แล้วมันมันมันสร้างให้เกิดเด็กรุ่นใหม่ๆที่ไปดูเขาจะเกิดความรู้สึกว่าเขารักใน
ครับ
ยนตกรรมในยานยนต์เงี้ยผมว่ามันก็ดีกับกับภาพของอุตสาหกรรมเราด้วย
แล้วก็ดีกับอีเวนต์แบบนี้ยานยนต์ระดับประเทศ
ครับ
จริงๆอ่ะหลังๆอ่ะเราก็แทบไม่ค่อยได้เห็น concept car คือ Mercedes-Benz โชว์นวัตกรรมด้วย แต่ตัวขายเขาก็มีอย่างในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ เมื่อสักครู่ผมไปรีวิวมาแล้วนะครับ Mercedes-Benz E-Class โฉมใหม่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ตอนนี้คนมุงดูกันเต็มเลย มางานนี้เราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ดอม
ผมผมไม่อยากให้ไปเห็นใน E-Class ใหม่ ฝากดู E-Class รุ่นปัจจุบันผมนิดนึงครับ
สต็อกยังเหลือครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ราคาเดียวกันทั่วประเทศ
สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ครับเลือกเอาเลย
ดีเซล ปลั๊กอินไฮบริด
ได้เอาที่คุณชอบนะครับ ไม่ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว คุณลองนึกดูว่าอ่ะราคาเดียวทั่วประเทศเนี่ย เราขาย C Class ตัว Plug-in Hybrid สามล้านสามแสนห้าหมื่น
ครับ
E ถูกกว่าแสนห้าถูกกว่าแสนหก
อืม อืม
สำหรับคนที่ consider ว่าจะซื้อรถไซส์ใหญ่กว่า ใช่ไหมแล้วแหมโลโก้ตาดาว
อ่า
ไปที่ไหนก็ได้ที่จอดอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน best buy แล้วล่ะตอนนี้
อ่ะ
เนี่ยอย่าง C Class ตอนนี้ตัวท็อป
ครับ
C สามห้าศูนย์ E เนี่ยสามล้านสามแสนห้าหมื่น
สูงกว่าอีก
สูงกว่านะวันนี้ best buy แล้วสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเลือกเอาเลย
ครับ
ชอบ plug-in ไป plug-in ชอบดีเซลไปดีเซล
ได้ตัวถังใหญ่ขึ้นด้วย
ได้ตัวถังใหญ่ขึ้นด้วย
ครับ mid-size ซีดาน
เนี่ย best buy สุดแล้ว
อ่ะ น่าสนใจนะครับ คุณผู้ชมก็ไปลองคำนวณดูเองแล้วกัน จะเอาโฉมใหม่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ เทคโนโลยียกระดับขึ้นมา หรือจะเอาความคุ้มค่าอย่างตัว E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ปวดหัวแทนเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีคุณพี่ดาวครับ
ขอบคุณครับ